สวัสดีจ้า มามามา มาทำซอสสปาเกตตี้กันจ้าอันนี้สปาเกตตี้นะ อันนี้ต้มสปาเกตตี้จ้ะ ต้มนะคะ แล้วก็อันนี้คือซอสมันหม้อมันใหญ่ไปจ้ะ หม้อใหญ่ไปนะ แต่เราก็ไม่ได้ทำเยอะเนาะ เพราะว่าทำแค่กินให้มันหมดจ้ะ อันนี้ก็ต้ม กระดูกหมูอ่อนนะคะ ต้มเสร็จแล้วนะ เราต้องอุ่นอีกทีนึง ทีนี้เราก็มันไม่มีอะไรมากมายนะคะ พี่น้องจ๋า มันก็มีแค่เจียวหอมแล้วก็คั่วเนื้อนะคะ คั่วเนื้อให้มันสุก แล้วทีนี้เราก็ใส่คนอร์เหมือนเดิมจ้ะ ใส่คนอร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ ละลายคนอร์ให้มันนี่นั่นก่อน ก็ อันนี้ก็ จะทำอาหารบ่อยนะ ส่วนมาก ก็จะ แบ่งๆกันทำนะ ลูกชายมั่งพ่อมั่งนะ ลูกสาวมั่ง ตอนนี้ลูกสาว เราก็มีน้ำซอสนะ เราไม่ทำซอสเองนะ เรามีน้ำซอสนี่นะคะ เทลงไปเลยจ้ะ
อืมสปาเกตตีสุกแล้ว Så,
พี่เจมส์เหรอ
Yes, yes, yes.
ไปไปไปมัวเร็วเร็ว ไป
สปาเกตตีแบบนี้
เออ <laughs> ไล่บัวไป จะมาช่วย เฮ้ยเกะกะ <laughs> นี่จ้า ซอสสปาเกตตี้นะ ไม่ต้องเอาน้ำเยอะ เอาแค่ๆ แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือต้องใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพื่อจะได้อรรถรสนะคะ อรรถรสนี่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ น้ำตาลก็ใส่ไม่เยอะหรอกจ้ะ ใส่พอให้มันมีรสชาติ เนี่ย อย่างนั้นมันก็จะไม่มีรสชาตินะคะ ทุกท่านจ๋า แล้วก็เร่ง นี่ นี่คือรสชาติที่เราทำนะคะ ไม่ต้องชิม รสนี้แหละ รสเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ เป๊ะเป๊ะก็คือครอบครัวนี้แหละจ้ะ ช่องลูอิสสตอรี่นี่แหละจ้า ทำง่ายๆ แบบง่ายๆ สไตล์ลูอิสนะคะ ไม่ต้องหาอะไรยุ่งยากนะคะ ซอสสปาเกตตี้นะคะ นี่ เนื้อนะคะ เนื้อนะ ไม่ไม่ไม่ใช่หมูนะ ทำซอสทำพวกนี้ก็ต้องใช้เนื้อนะ ถึงจะอร่อย แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าเนื้อหรือหมู ถ้าคนชอบก็กินอร่อยเหมือนกัน แต่อันนี้หมูนะคะ อันนี้หมู สปาเกตตี้เราก็สุกแล้วนะ จะต้องไปเอาออกเลยนะคะ ทุกท่านจ้ะ อืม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  ก็ให้น้ำมันแห้งกว่านี้นิดนึงนะคะ ที่จริงมันได้แล้วนะ เนื้อก็สุกแล้ว เครื่องปรุงเราก็ใส่คนอร์ไปแค่นั้นเอง แล้วก็น้ำตาลไปนิดนึง ก็ไข่ <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต้องคนนะคะ มันโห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  มีแมลงวัน โอ้โห กระเด็น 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 ตายแล้ว ตายแล้ว เต็ม โอ้โห สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้นการเดินทาง <laughs> เดี๋ยวหาอะไรใส่กัน เสร็จสิ้นการเดินทางนะคะ หาถ้วย หาชามก่อน โอ้ยแจกกระปู อ่า อืม ปิดแล้วนะ ปิดเตาแล้วนะ นี่ก็จะตักใส่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ย ตักใส่จานจ้ะ ราดเลยนะคะ ต้อง แต่ถ้าต้องใส่โอ๊ตได้นะ มี มี เอ่อ มี มีชีสนะ ชีส ที่นี่เขาจะเรียกชีสเนาะ ถ้าใครอยากกินก็เอาชีสโรยหน้าได้นะคะ ชีสเรามีอยู่นะคะ แต่ลูกเขาไม่ค่อยชอบใส่ชีสโรยหน้าจ้ะ เต้าแนว เต้าแนว เป็นอันเสร็จพิธีจ้ะ สปาเกตตี้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานนะ ใช้เวลาแค่นี้ก็ได้ทานแล้วค่ะ